ความลับเคล็ดลับข้อนี้ที่ทุกคนต้องรู้ เพราะมันคือความจริงเรื่องจริงนะคะ ที่พิสูจน์แล้วถึงเอามาบอกเอามาแบ่งปันนะคะ เคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เรานะคะ คิดวิเคราะห์ วิจารณ์ ติฉินคนอื่น ในทางที่ไม่ดี หรือเป็นพลังงานลบๆ หลังจากนั้นจะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวที่ไม่ดี หรือเรื่องราวที่แย่ๆในชีวิตของเรา แต่แตกต่างจากในขณะเวลาที่เราเห็นคนอื่น แล้วเรารู้สึกยินดี รู้สึกชื่นชม รู้สึกปิติ รู้สึกมีความสุข ร่วมไปกับผู้อื่น ในการสนทนา การคิด การพูด การกล่าวถึงคนอื่น ผู้อื่น ในทางที่ดีและเป็นบวก มันก็จะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวที่ดีๆ ที่เป็นบวกในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน เราพิจารณาจากความรู้นี้แล้ว เราจงเลือกตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะให้ชีวิตของเรานะคะ อยู่ด้านดีและเป็นบวก หรืออยู่ด้านลบ แล้วชีวิตก็เกิดแต่เหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่ต้องการ สิ่งที่จะกำหนดชีวิตเราคือความคิด คำพูด และการกระทำของเราที่หลายคนเรียกว่ากรรม